สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแพทนะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยของสัมผัสกายทั้ง 5 ค่ะ แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องการได้ยินค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการได้ยินคืออะไร แล้วเราใช้อวัยวะส่วนไหนฟังเสียงคะ อ้าวเด็กๆบางคนอาจจะรู้แล้วหรืออาจจะตอบได้แล้ว วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ กับเพลง เสียงอะไร เด็กๆลองฟังเสียงแล้วก็ทายเสียงกันนะคะว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นคือเสียงอะไร เราไปฟังกันเลยค่ะ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
โทรศัพท์ เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ นก
เดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียงเล็กเสียงใหญ่
เสียงเล็กเสียงใหญ่
แวบไปแวบมา
แวบไปแวบมาเดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสียงอะไรนักหนา
เสียงอะไรนักหนา
ใครรู้ก็บอกมา
ใครรู้ก็บอกมาทายมาได้เลย
ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ รถไฟ
ที่เราได้ฟังเพลงเสียงอะไรไปแล้ว ทายถูกกันไหมคะเด็กๆว่ามีเสียงอะไรบ้าง ปรบมือให้กับเด็กๆที่ทายถูกทุกคนเลยค่ะ ทีนี้เด็กๆพอจะตอบคำถามคุณครูแพทย์ได้หรือยังเอ่ยว่าอวัยวะที่เราใช้ในการฟังเสียงหรือการได้ยินเสียงนั้นคืออวัยวะใด หูของเรานั่นเองค่ะ หูของเรามีหน้าที่ในการรับฟังเสียงหรือได้ยินเสียงสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของสิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต แล้วก็เสียงของธรรมชาติรอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ สำหรับภาระงานในวันนี้ คือการปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อเด็กปั้นดินน้ำมันก็อย่าลืมถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอ ส่งเข้าไลน์กลุ่มให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะรอชมค่ะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ